ขึ้นไปนี่เลยนี่
ตีเลย ไปใดผู้ใดให้ตีเลย
เพิ่นทำได้ใส่หนายายเปียกเบิด
<laughs> น้ำลายอยู่มือเพิ่นนั่นเด้แล้วเพิ่นก็ไปจับหน้าให้คุณยาย
เออจ้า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 ด้าติลูกว่าให้ด้าติ
ว่าให้ว่าซ้ำ
ว่าโอ้ให้ว่าอยู่ขนาด
ตับเดียวแม่ ตับเดียวเช้าเดียวอีกตั้งหาก
ว่าเลย
อีหลาสิเอาน้องบ่ อีหลาสิเอาน้องบ่
เฮ้ย เวิร์น จ้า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  เด่นเจ้เด่นเจ้ ให้เขาไม่ได้กินข้าวน้ำแน่มันกะ อารมณ์ดีแต่ว่ากะกินนมดู โอ้ยยายก็ปวดแล้ว เอ้า
เอ้า เสียง
นาน นาน อะปะปะ ปะปะเอ้ ปะปะ
ป้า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 
อะปะปะปะเร็วๆกันนะอะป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 ะอะปะ งัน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 
อึบ
อะงัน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